สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็พบกัน บ่ายโมง <laughs> ไม่ใช่เที่ยงถึงบ่ายโมงเภสัชกรสุวัฒน์สินสุวงศ์กับแพทย์แผนไทย หมอสุวัฒน์นะครับ วันนี้ก็เราจะพูดถึง โรคโรคหนึ่งไม่ใช่โรคอะเป็น เหตุการณ์ประจำที่จะเกิดกับพวก ที่มีอาการแนวโน้มที่จะเป็นภูมิแพ้ทั้งหลายตอนที่ฝนตกครับ ถ้าฝรั่งเนี่ยมันจะเป็นตอนฤดูใบไม้ผลิ ฤดูที่ใบไม้ออกดอกอ่ะ เขาเรียกว่าโรคภูมิแพ้เกสรดอกไม้ทั้งหลายแหละ แต่เมืองไทยไม่ใช่ครับเพราะตัวผมเป็นเกณฑ์นะ เวลาฝนมาเนี่ยฝนไปฝนมาเนี่ย เรื่องที่มันจะทำผมคือจมูก ก็เริ่มมีอาการน้ำมูกไหลอะไรต่ออะไรแต่ที่มีอันนึงที่พวกเราไม่ค่อย นึกถึงว่าอันนี้คือภูมิแพ้นะครับ ไม่มีจมูกไหลเท่าไหร่หรอกน้ำมูกไม่ค่อยไหลแต่ว่าข้างในเนี่ยขอประทานโทษครับเวลาแคะไปเหมือนกับมีขี้มูกแห้ง กรังอยู่ในรูจมูก ความจริงไม่ใช่ขี้มูกนะครับ อันนี้เกิดจากการลอกตัวของเยื่อหุ้มจมูก แล้วลึกเข้าไปในโพรงจมูกเลยนะครับ ก็เราจะมีอาการคันจมูก แล้วพอไปมีคันตาสองข้างเลยนะครับยิ่งขยี้ยิ่งสนุกกันใหญ่เลยขยี้ตลอดเลย นะครับก็จะคันมากเลยแล้วเสร็จแล้วก็พอเราแคะเข้าไปในจมูกก็จะมีเป็นแผ่นบางๆ อยู่ที่ โพรงจมูกเราเนี่ยอยู่ในรูจมูกแคะออกมา แล้วถ้าบางชิ้นที่เกิดมัน อยู่ลึกเกินไป ก็จะมีเลือดไหล พอมีเลือดไหลก็มีอาการเหมือนเป็นฝีในช่องจมูกเจ็บอีก 7-8 วัน นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้กันเยอะแล้วส่วนมากตัวเองก็ไม่ค่อย สนใจ ไม่ค่อยสนใจว่าอันนี้มันเป็นโรคภูมิแพ้ แล้วก็เป็นไงครับ ก็จะปล่อยไป ทีนี้เรื่องราวต่างๆมันจะมาเยอะแยะแหละครับ ตกลงวันนี้จะพูดเรื่อง อาการภูมิแพ้ที่เป็น ในรูจมูกในโพรงจมูกในตานะครับ ก็ ค่อยๆฟังไปวันจะพูดให้จบภายในวันนี้ครับนะ อ๋อวันนี้เป็นวันพฤหัสเนี่ยนะครับผมพูดผิดตลอดเลย คือวันน่ะมันข้ามวัน รอบทวนของวันพฤหัสเนี่ยนะครับตอนนี้จะไปเป็น วันเสาร์ครับ ตี 3ถึงตี 4ของวันเสาร์ นะครับเป็นรอบทวน ตี 3ถึงตี 4วันเสาร์นะครับ ขอพวกเราปรับนิดหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามจากนี้ไปนะครับ ถ้าหากท่านมีคอมพิวเตอร์อยู่ท่านก็เรียกดูได้ ใน 7stepdetox.com หรือ 13 สยามไทยทีวี แล้วก็ คลิกลงไปที่ป้องป่วย แล้วก็เลือกวันที่ท่านจะดู ท่านก็จะดูได้ มันจะมาใน YouTube ประมาณ 3 ตอน ฮะเป็นภาพชัดๆเลยดู ถ้าดูแล้วผมพูดไวไปก็สามารถหยุดฟังใหม่ได้ นะครับ อันนี้เป็นบริการที่เราค่อยๆทำขึ้นมา แต่บางคนก็บอกโอ้ยได้จะมีเยอะๆมีเยอะไม่ได้ครับ ในสถานการณ์อันขาดแคลนเนี่ย ของพวกนี้มันต้องเก็บอยู่ในฮาร์ดดิสก์อ่ะมันเต็มมันก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหม ถูกไหม ก็คือเป็นเรื่องที่ YouTube เขาจัดให้เรา นะครับ ก็ พวกเราก็ รีบดูรีบดู ถ้าอันไหนชอบใจก็ save ไว้นะดาวน์โหลดไว้ ก็สามารถดูซ้ำได้อีก ก็ พวกเราช่วยๆกันนะ แล้วอันไหนถ้ามันดูเข้าท่าเข้าทาง save ไว้ ไลฟ์ให้ผู้อื่นเอาไปดูต่อก็เป็นได้บุญนะครับ ไอ้บุญพวกนี้ มันอะไรอ่ะ มันเป็นเรื่องความประทับใจบางคนไม่เข้าใจ พอเราทำอย่างนี้ หาว่าไปแช่งให้เขาป่วย <laughs> ผมก็ปวดหัวจริงๆเรื่องที่ถือเรื่องอย่างเงี้ย หาว่าป่วยไปแช่งเขาป่วยเขายังไม่ป่วยเลยเอามาให้เขาดูทำไม แต่จริงๆให้ดูตั้งแต่ตอนอายุสัก50นะครับ พออายุ50เนี่ย ไม่ได้ออกกำลัง รับประทานหวานมันเค็มเยอะๆ พุงใหญ่สะสมไขมันโรคแห่งความเสื่อมมา ไอตอนที่ก่อนจะไขมันพอกตับส่วนมากมันมาเรื่องนี้ก่อนครับ มาคันจมูกคันตาคันตามผิวหนังอ่ะ มันเป็น โรคแห่งความเสื่อมมันมา ทีนี้วันนี้ผมพูดถึงเยื่อจมูกอักเสบ เยื่อจมูกอักเสบ ถ้าหากใครไปหาหมอหมอก็เขียนไลไนติส ก็แปลว่าเยื่อจมูกอักเสบแหละครับ ทีนี้ ตอนนี้มันจะเป็นกันเยอะๆคือพอฝนตกก็น้ำมูกไหลนะครับ น้ำมูกไหลก็ปวดหัว ปวดหัวพวกเราก็ไปซื้อยาแก้หวัด ตามร้าน มารับประทานใช่ไหมแก้ปวดหัวทำให้น้ำมูกมันแห้ง พอน้ำมูกแห้งเกิดอะไรขึ้นครับ ทางเดินหายใจตรงนี้ มันจะเปิดออก พอเปิดออกแล้วตัวน้ำมูกเนี่ยเยื่อเมือกคือมิวคัสเยื่อเมือกเนี่ย ร่างกายมันสร้างไว้สำหรับจับเชื้อโรค นะเรากินยาถ้ามันแห้งแง่แก่เพื่อให้หายใจสบาย ทีนี้ครับเชื้อโรคที่มากับอากาศมากับฝุ่นมันก็ไหลปื๊ดผ่านช่องจมูกลงไปคอเลย ก็จะทำให้โรคเจ็บคอ ทอนซิลโตมันก็จะตามมานะ เสร็จแล้วก็ต้องให้ระวังนิดนึง ทีนี้ ก็ต่อไปว่าการที่ เราจะเป็นโรคจมูกอักเสบได้นะครับ มันก็เกิดจากส่วนมากเกิดจากอากาศทั้งนั้นแหละบางทีไม่ใช่เรื่องการแพ้อากาศด้วยนะไม่ใช่เกิดจากการแพ้อะไรหรอก มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิกระทันหัน ก็จะทำให้เราน้ำมูกไหลไอจามได้นะ ไม่สมมติเอาเรื่องจริงๆอยู่ในรถเนี่ยอยู่ในรถฝนตกพรำๆเราก็ต้องปิดหมดใช่ไหมปิดกระจกหมดเปิดแอร์ ตอนนี้ถ้าเปิดแอร์ไม่เย็นฝ้ามันก็จับกระจกก็ต้องเปิดเย็นหน่อย พอเย็นหน่อยเป็นยังไงครับ พอเราออกมา ข้างนอกมันก็ร้อน ใช่ไหม ตอนที่เราเย็นน่ะตอนอยู่ในที่เย็นน่ะ เลือดจมูกบริเวณเนี้ย นะครับ มันจะขยายตัวออก เพื่อให้ เรา อะไร พอมันขยายตัวออกเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นแต่ว่า อาจจะมีอาการคัดจมูกนิดหน่อย นะครับ แต่พอเราเปิดพวกออกไปข้างนอกอ่ะมันร้อนแจ๋เลย นะมันร้อนแจ๋ เลือดบริเวณนี้ก็จะหดตัวลง ก็จะหดตัวลงความจริงมันน่าจะหายใจได้ดีขึ้นแต่ไม่ใช่ ไอ้ระวังขยับไปขยับมาเนี่ยครับ ไอ้น้ำเมือกที่อยู่ในโพรงจมูกมันเยอะขึ้น ก็มีอาการ น้ำมูกไหล น้ำมูกไหลไอ้ตรงเนี้ยมันจะทำให้คัดจมูก เราก็คิดว่าเราเป็นหวัดซึ่งความจริงไม่ใช่ นะครับ มันไม่ใช่หรอก หรือไม่ก็ พอเราเข้ามาในรถเราก็เปิดแอร์ พอเปิดแอร์อากาศมันเย็นอากาศมันเย็นเอาอีกละ จมูกร่างกายมันก็จะสักเอาเยื่อเมือกมาหล่อเลี้ยง นะ หล่อเลี้ยงเพื่อป้องกันไม่ให้รูจมูกมันแห้ง เราก็คิดว่าเราเป็นหวัด เราก็สั่งใหญ่เลย พอกินยาให้จมูกมันแห้งทีนี้เรื่องมันก็เยอะ ครับ ทีนี้มาพูดถึงภูมิแพ้ที่เกิดขึ้นจริงๆนะ เกิดจากภูมิร่างกายของเราเนี่ย มันไม่เพี้ยนออกมันก็ ออกของมันตามปกติ คือเยื่อ ในเลือดเราเนี่ย นะครับมันมี เซลล์เม็ดเลือดขาว นะ มันถูกกระตุ้นด้วยสารที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ บางคนก็หมึกพิมพ์ หนังสือพิมพ์อ่ะ ใครอ่านบางคนอ่านหนังสือพิมพ์ทีไรจามทุกทีให้รู้ อันนั้นอ่ะ กลิ่นอย่างหมึกพิมพ์เข้าไปแล้วไปกระตุ้น ให้ร่างกายสร้างสาร ต่อต้าน พวกของแพ้พวกนี้ครับ พอมันกระตุ้นเป็นยังไงครับ พอสารออกมากระตุ้นของพวกเรียกว่าฮิสตามีนนั่นแหละมันออกมา น้ำมูกก็จะไหลเต็มเลย นะ ก็จะไหลเต็มเลย พอเรากินยาแอนตี้ฮิสตามีนน้ำมูกมันถึงจะแห้งอย่างนี้ครับ แต่ทีนี้พอมันเกิดอย่างเงี้ย เกิดนานเข้านานเข้า เดี๋ยวเยื่อหุ้มจมูกบริเวณนี้ก็จะมีปัญหา นะครับ เสร็จแล้วในห้องนอนมีอีกตัวหนึ่ง ที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ได้อย่างมาก ก็ไรอ่ะตัวไรที่อยู่ตามหมอนตามผ้าปูที่นอน ตามผ้าห่ม ตัวไรพวกนี้ครับมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าตัวเล็กมาก ก็ จะทำให้เราเกิดภูมิแพ้ได้ ถามว่าตัวไรมีไหมมีทุกบ้านแหละครับตัวไรมันมีหน้าที่อะไรท่านทราบไหม เหลือเชื่อเลยนะ ร่างกายสร้างมา เอาไว้กินไอ้ ขอประทานโทษนะ ไอ้ผิวหนังที่ลอกๆออกมาขี้ใครอ่ะ ที่เรานอนแล้วขี้รังแคตกตามหมอน ไอ้ตัวไรเนี่ยจะกินของพวกนี้เป็นอาหารครับ เพราะฉะนั้น เวลาเราจะดูแลไม่ให้เราเปิดภูมิแพ้จากตัวไรเราก็ต้อง รักษา พวกปลอกหมอนผ้าปูที่นอนหมอนมุ้งอะไรเงี้ย จะต้อง ซักตากแดดมีเครื่องดูดฝุ่น เดี๋ยวนี้เขามีนาโนเทคโนโลยีไงว่าเอามาใช้แล้วไรมันไม่มาเกาะไรไม่มาซ่อน นะ อ่ะเสร็จแล้วก็มาผ่านอีก ผ่านจากตัวไรไปแล้วก็พวกที่ ชอบเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาในห้องนอน นะครับสัตว์เลี้ยงในห้องนอนมันก็จะมาอะไรล่ะ ก็มาจากน้ำลายของสัตว์มาจากขนของสัตว์ มาจากเชื้อรา ที่อยู่ตามหนังสัตว์เนี่ย มันก็จะทำให้เรามีปัญหาได้ ครับแล้วก็มาอีกตัวหนึ่ง ในห้องนอน ไอ้ตัวที่ทำให้แพ้มากที่สุดท่านเชื่อไหม แมลงสาบครับ ขี้แมงสาบเนี่ย เป็นตัวทำให้เกิดแพ้ได้มากที่สุดเลย เนาะ ให้ระวังหน่อยแล้วกัน บางที จะกินข้าวกินปลาเนี่ย จะมีขี้แมงสาบ เล็กๆสีดำๆปนมาก็ให้รู้ว่าอาหารนั้น อย่ารับประทานเลยถ้ามีขี้แมงสาบอยู่นะ แมงสาบเป็นพาหะ นำเชื้อไทฟอยด์ครับน่ากลัวมากนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ละอองเกสรพวกบ้านเราไม่ค่อยมีหรอก นะ มาถึงพริกไทย พริกป่น พวกนี้ก็กระตุ้นให้เกิดการแพ้ได้เลย เอาละ พอเกิดจากพวกนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องการเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ทำให้เกิดเยื่อหุ้มจมูกอักเสบได้ แต่ว่า อีกโรคหนึ่งครับที่ผมพูดถึงเนี่ย ผมอ้อมไปอ้อมมาเนี่ยกำลังจะพูดถึง พวก atopic rhinitis atopic rhinitis ก็เป็นในพวก สูงอายุหน่อยสัก55ขึ้นไป พวกนี้ครับ เยื่อหุ้มเยื่อ น้ำ มิวคัสน้ำหล่อเลี้ยงโพรงจมูก มันน้อยลงโดยธรรมชาติมัน พอมันแห้งเมื่อไหร่ก็จะเป็นเรื่องเป็นราวเลย นะครับ อายุรเวชจึงแนะนำให้ใช้วิธีไหนครับ ล้างรูจมูกด้วยน้ำเกลือไงครับ เงยหน้าเอาน้ำเกลือหยอดทั้งจมูกทางด้านซ้าย มากพอให้มันไหลออกมาทางด้านขวาแล้วก็หยอดทางด้านขวาให้มันไหลออกทางด้านซ้าย วันหนึ่งทำ2 ครั้งเช้าเย็น อาการ อย่างเงี้ยมันมักจะค่อยๆหายไป นะ เอาละทีนี้อาการของเยื่อจมูกอักเสบ ที่เกิดจากการแพ้นะ เขาเรียก allergic rhinitis เนี่ยครับ ก็มันจะมีอะไรล่ะครับ ก็เชิญดูอันนี้ครับ ฮะ อันนี้ฮะเนี่ย ในรูจมูกเราก็จะมีต่อม มันเกิดการอักเสบ อาการอักเสบคือไง ก็ร้อนบวมแดงเนาะนะตรงนี้ฮะ เห็นไหมฮะมันจะร้อนบวมแดง เนาะ ร้อนบวมแดง แล้วตรงนี้ครับ ตรงนี้ ร่างกายก็จะขับเยื่อเมือกออกมาก็คือน้ำมูกอะไร นะครับตกลงตอนแรกก็มีเยื่อหุ้มจมูกมันบวม นะ เยื่อหุ้มจมูกบริเวณเนี้ยมันบวม นะครับ แล้วก็จะมี น้ำมูกไหลออกมานะ เจ้า <coughs> น้ำมูกพวกนี้บางทีไหลลงไปในคอ ในหลอดลมก็ทำให้เกิดอาการไอ นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูมันมี ช่องต่อระหว่างรูจมูกกับ ท่อน้ำตา มันก็มีผลทำให้เกิดตาแดงคันตาได้ด้วยนะ ครับว่าวันนี้ ก็ ตอนนี้มันยังมีท่อ ที่ต่อไปทางหูทำให้หูอื้อซึ่ง พวกเราที่รู้ๆกันก็จะแก้ไขโดยการปิดรูจมูกแล้วก็ดันให้ลม ผ่านจากคอขึ้นไปทางช่องหูเพื่อปรับให้ความดันสองข้างเท่ากัน อาการหูอื้อก็จะหายไป ทีนี้ ท่านเชื่อไหม พออย่างนี้บางทีเราก็หายใจทางปากปากก็จะแห้งด้วยไม่ใช่เฉพาะรูจมูกแห้งอย่างเดียว พอปากแห้งก็จะมีอาการปากเหม็น นะมีอาการปากเหม็น แล้วก็ มีอาการ น้ำตาไหลบ่อยคันตา นะครับ ก็ ถ้าเรา